ในที่สุดน้องลิซ่าและก็พี่เดียนาก็ได้เจอกันจริงๆ หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ามีแฟนคลับได้เจอน้องลิซ่าที่เมือง Strasbourg ประเทศฝรั่งเศส และก็น้องลิซ่าได้แจกทรายด้วย โดยแฟนคลับท่านนี้เขาได้พกอัลบั้มน้องลิซ่าไปนะคะ ก็เลยได้ลายเซ็นน้องลิซ่า และล่าสุดที่คนที่ได้ลายเซ็นน้องลิซ่านี่ค่ะก็มาโพสต์คลิปนี้ เป็นคลิปน้องลิซ่าจริงๆ เหมือนเด็กน้อยกำลังยืนคอยอะไรอยู่ ซึ่งก็คาดว่ายืนรอพี่เดียน่าเลยค่ะ เพราะว่าจะมีคลิปหลังจากนั้นที่น้องลิซ่าและก็พี่เดียน่าได้เจอกันจริงๆ แต่ว่าพี่เขาไม่ได้มีการลงคลิปหรือว่าภาพอะไร ล่าสุดนี้มีการมาลงย้อนหลัง ซึ่งพี่เขาระบุเอาไว้ใน X นะคะ ระบุว่าเมื่อสองวันก่อนกำลังเดินไปทำงาน แล้วพี่เขาก็หยุดลงค่ะ แล้วก็เจอคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าเป๊ะๆเลย แล้วพี่เขาก็เลยถ่ายรูปมาส่งให้เพื่อน ซึ่งช่วยยืนยันว่าคนคนนั้นคือน้องลิซ่าจริงๆ พอมารู้ว่าเป็นลิซ่าพี่เขาก็ไม่รบกวนนะคะ แล้วก็เดินทางไปทำงานต่อ แต่ว่าก็ดีใจมากที่ได้รู้ว่าคุณ LALISA มาที่เมือง Strasbourg จากนั้นเขาก็กลับมาตรงนี้อีกรอบหลังจากเสร็จงาน พร้อมกับอัลบั้มนะคะ จากที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่รอน้องลิซ่าอยู่นั่นเองรอได้ไม่นานลิซ่าก็เดินมาข้างหลังเขาพร้อมกับ manager ของน้องลิซ่าน้องลิซ่าก็ทักทายพี่เขานะคะ แต่ว่าพอน้องลิซ่าเห็นอัลบั้มที่พี่เขาถือมานี่ค่ะ ก็เลยถามพี่แฟนคลับท่านนี้ พี่แฟนคลับท่านนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็สั่นมากๆนะคะน้องลิซ่าก็ยิ้มตลอดและก็มีความสุขมากที่ได้เห็นแฟนคลับท่านนี้ จากนั้นน้องลิซ่าก็เซ็นอัลบั้มให้แฟนคลับ แฟนคลับก็เลยบอกน้องลิซ่าไปว่าเขาอ่ะรักคุณ LALISA นะ น้องลิซ่าเลยบอกว่าขอบคุณและก็ยิ้มให้ค่ะ แฟนคลับก็บอกว่าลิซ่ามีความสุขเพราะว่าไม่ได้ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอเลย และก็เคารพความเป็นส่วนตัวหลังจากนั้นคุณ LALISA ก็กลับโรงแรม ส่วนแฟนคลับท่านนี้ก็กลับบ้านค่ะนี่คือรีวิวของพี่คนที่เจอน้องลิซ่าและก็ได้ลายเซ็นนะคะ แปลว่าเต้าลิสอยู่ที่เมือง Strasbourg จริงๆ แต่ว่าเป็นโมเมนต์ย้อนหลังกลับไป สอง วันก่อนนะคะ บางคนก็บอก สาม วันก่อน ไม่ใช่ real time แต่อย่างใดค่ะนำโมเมนต์มาเล่าให้ได้ฟังกัน และล่าสุดจะมีคลิปนี้เปิดเผยออกมา ได้เจอน้องลิซ่าที่เมือง Strasbourg จริงๆ ระบุว่าตั้งแต่วันพุธซึ่งน้องกำลังเดินเที่ยวที่ตลาดคริสต์มาสกับพี่เดียนาและก็มีการ์ดของพี่เฟเดริกนะคะ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าคือคนขับรถของพี่เฟเดริก แต่ว่าพี่ผู้ชายอีกท่านหนึ่งเนี่ยแฟนคลับมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นแฟนของพี่เดียนาไหมก็ไม่รู้นะคะ คือบลิงมีการตามถ่ายน้องลิซ่าแบบไม่เนียนเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นน้องลิซ่านะคะ ว่าอยู่ที่เมืองนี้จริงๆ ซึ่งการ์ดของพี่เฟเดริกท่านนี้ไปดูแลน้องลิซ่าที่เสี่ยวหลงกันก่อนหน้านี้ไปรับที่สนามบินบ้าง แล้วก็ไปดูฟุตบอลที่เปแอเชด้วยกันจริงด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับบอกว่าพี่เดียน่านี่ค่ะมีการเช็คอินอยู่ที่แถวเมืองใกล้ๆที่น้องลิซ่าไปเที่ยวนั่นเองทุกคน ล่าสุดก็ได้เจอกันแล้ว ซึ่งพี่ที่น้องลิซ่าได้เซ็นอัลบั้มให้กับคลิปนี้ล่าสุดค่ะเป็นชุดเดียวกันเลย แปลว่าตรงกับวันพุธสองวันก่อนที่เขาระบุกันนะคะ บอกเลยว่าเมืองคริสต์มาสแห่งนี้เป็นเมืองที่สวยงามมากๆเลย น้องก็คงอยากจะไปเที่ยวตามประสาเลยค่ะ ดีใจที่เห็นน้องผ่อนคลาย ว่าแต่ว่าทำไมพี่เฟเดริกไม่มาเดินด้วยกันล่ะคะเนี่ย น่าจะอยากให้น้องลิซ่ามีโมเมนต์กับพี่สาวนั่นเองนะคะ